การทำบุญของเรานี้ก็พยายามที่จะอุทิศให้กับญาติพี่น้อง หรือญาติสาโลหิตหรือพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ที่ล่วงลับไปแล้ว การที่เราทำบุญให้ทานอยู่ตลอดหรืออยู่ทุกวันนี้ เวลาที่เราอุทิศบุญไปให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เขาจะได้รับผลบุญหรือไม่ ในสมัยพุทธกาลก็มีผู้สงสัยเหมือนกับเราเช่นเดียวกัน คือพราหมณ์เขาสงสัยเขาก็ทำบุญให้ทานเช่นเดียวกับเรา ก็เลยถามพระพุทธเจ้าว่าทานที่เขาทำอยู่ตลอดเนี่ยญาติพี่น้องของเขาที่ล่วงลับไปแล้ว เขาจะได้บริโภคทานนี้หรือไม่ ซึ่งพระพุทธองค์ก็ได้ตรัสตอบกับพราหมณ์ว่าย่อมสำเร็จในฐานะและย่อมไม่สำเร็จในอฐานะ ฐานะคือสามารถที่จะเป็นไปได้ ส่วนอฐานะก็คือเป็นไปไม่ได้คือไม่สำเร็จประโยชน์ พระพุทธเจ้าก็เลยทรงอธิบายให้กับพราหมณ์ได้รู้ว่าบุญกุศลนี้ที่พราหมณ์ทำไป หรือเหมือนกับพวกเราที่ทำบุญให้ทานอยู่ทุกวัน ว่าบุญกุศลที่เราทำให้กับญาติที่ล่วงลับไปแล้ว หรือทำให้กับพ่อแม่ที่ล่วงลับไปแล้วนั้น เขาจะได้บุญจริงหรือไม่ เขาจะได้บุญอย่างไร พระพุทธองค์ท่านตรัสว่าถ้าญาติสาโลหิตของเราคือญาติพี่น้องของเรา ปู่ย่าตายายพ่อแม่ของเราที่ยังมีชีวิตอยู่ ถ้าท่านเป็นผู้ที่ชอบฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม เป็นผู้ที่ชอบพูดส่อเสียดยุยงให้คนแตกกัน ชอบพูดคำหยาบ ชอบพูดเท็จ พูดเพ้อเจ้อ หรือในช่วงที่มีชีวิตนั้นเป็นคนที่มีความโลภ อยากได้ของคนอื่น มีจิตปองร้าย มีความเห็นผิด เมื่อตายไปก็อาจจะสามารถที่จะเข้าถึงสัตว์นรก พระพุทธองค์ท่านตรัสว่าสัตว์นรกนั้นก็เลี้ยงอาหารอยู่ในสัตว์นรก คือถ้าตกลงไปในนรกแล้วก็ย่อมเลี้ยงอัตภาพอยู่ในนรกด้วยอาหารของนรก เพราะฉะนั้นบุญกุศลที่เราทำอุทิศส่งไปให้ญาติพี่น้อง ถ้าญาติพี่น้องของเราตกนรกนั้นเป็นอาฐานะ คือไม่เข้าไปสำเร็จ หรือถ้าญาติพี่น้องของเราไม่อยู่ในศีลในธรรม ตายไปแล้วไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน พระพุทธองค์ก็บอกว่าสัตว์เดรัจฉานนั้นก็เลี้ยงอัตภาพอยู่ในกำเนิดเดรัจฉาน ด้วยอาหารของเดรัจฉานนั้น บุญกุศลที่เราทำส่งไปให้ก็เป็นอาฐานะ คือไม่สำเร็จประโยชน์ บุญกุศลที่เราทำส่งไปให้นั้นไม่สามารถถึงญาติสาโลหิตของเราที่ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน หรือถ้าญาติพี่น้องของเราตอนยังมีชีวิตอยู่ เขาเป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรม คือเว้นจากการฆ่าสัตว์ เว้นจากการลักทรัพย์ เว้นจากการประพฤติผิดในกาม หรือเว้นจากการพูดโกหก เว้นจากการพูดส่อเสียด เว้นจากการพูดคำหยาบ เว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ หรือเป็นคนที่ไม่โลภอยากได้ของคนอื่น ไม่มีจิตคิดประทุษร้าย เป็นคนที่มีความเห็นถูก เมื่อตายไปก็อาจจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ หรืออาจจะไปเกิดเป็นเทวดา แต่ว่าเมื่อเขามาเกิดในภพภูมิของมนุษย์ยังอัตภาพอยู่ในโลกมนุษย์นี้ มนุษย์ก็จะมีอาหารของมนุษย์ บุญกุศลที่เราทำส่งไปให้ก็จะเป็นอาฐานะ ก็คือเป็นฐานะที่มันไม่สามารถไปสำเร็จได้ หรือแม้แต่ญาติพี่น้องของเราที่อยู่ในศีลในธรรม ตายไปแล้วมาเกิดเป็นเทวดา เทวดาก็เลี้ยงอัตภาพอยู่ในเทวโลกด้วยอาหารของเทวดา ก็จะเป็นอาฐานะไม่เข้าไปสำเร็จเหมือนกัน แต่ถ้าญาติพี่น้องของเราตอนยังมีชีวิตอยู่ เป็นคนที่ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม เป็นคนที่พูดโกหกพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ หรือเป็นคนที่อยากได้ของคนอื่นมีจิตปองร้ายมีความเห็นผิด ตายไปก็อาจจะเข้าถึงเปรตวิสัยคือไปเกิดเป็นเปรต ผู้ที่ไปเกิดเป็นเปรตพระพุทธองค์ท่านตรัสว่าเขาก็เลี้ยงอัตภาพอยู่ในเปรตด้วยอาหารของเปรตนั้น แต่ว่าภพภูมิของเปรตนั้นเขาสามารถที่จะเสวยผลบุญนี้ได้ พระพุทธองค์บอกว่าเปรตนี้มีอาหารของเปรต หรือว่ามิตรอมาตย์หรือญาติสาโลหิตของเขาอุทิศทานให้ เขาย่อมเลี้ยงอัตภาพอยู่ในเปรตวิสัยนั้น ตั้งอยู่ในเปรตวิสัยนั้นด้วยทานนั้น เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเองทำบุญให้ทาน ผลบุญจากการที่เราให้ทานเนี่ยก็จะไปถึงญาติพี่น้องที่อยู่ในภพภูมิของเปรต ถ้าญาติพี่น้องของเราตายแล้วไปเกิดเป็นเปรต เป็นฐานะที่สามารถรับผลบุญได้ผลบุญนี้จะไปสำเร็จในภพภูมิของเปรต แต่ถ้าญาติพี่น้องของเราไม่ได้ไปเกิดเป็นเปรตล่ะ คือพราหมณ์เขาก็ถามพระพุทธเจ้าต่อ ถ้าญาติของเขาไม่ได้ไปเกิดเป็นเปรต ใครจะได้รับผลบุญแห่งทานนี้ พระพุทธเจ้าก็ตรัสต่อไปอีกว่า ญาติสาโลหิตผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ที่ไม่มีใครเข้าถึงภพภูมิของเปรตนั้นหาได้ยากเมื่อญาติพี่น้องของเราที่เพิ่งตายไปเนี่ยไม่ไปเกิดเป็นเปรต แต่ถ้าญาติพี่น้องของเราที่ตายก่อนหน้านี้ถ้าเขาไปเกิดในภพภูมิของเปรต ญาติพี่น้องที่เป็นเชื้อสายของเรานั่นแหละ เขาจะได้รับผลแห่งทานที่เราทำอุทิศส่งไปให้ คือจะต้องมีญาติพี่น้องของเราที่อยู่ในภพภูมิของเปรต พระเจ้าก็ตรัสต่อไปอีกว่าแม้ทายกก็คือผู้ให้ทานอย่างเราเนี่ยก็ไม่ไร้ผล ทุกๆการให้ของเราไม่ไร้ผลพราหมณ์ก็ถามว่าแม้ในอาฐานะหรือ ในความหมายของพราหมณ์ก็คือว่าการที่เราเองเนี่ยให้ทานแล้วอุทิศส่งไปให้ญาติสาโลหิตที่ตายไปแล้วเราจะได้รับผลบุญแม้ในอฐานะคือในภพภูมิที่เป็นไปไม่ได้หรืออย่างเช่นภพภูมิของสัตว์เดรัจฉานภพภูมิของมนุษย์หรือภพภูมิของเทวดาเราสามารถที่จะรับผลแห่งทานที่เราทำนี้ได้หรือไม่คุณผู้ชมสังเกตตรงนี้นะเวลาที่เราทำบุญอุทิศส่งไปให้ผู้อื่นส่งไปให้ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วภพภูมิที่สามารถรับผลแห่งทานนี้ได้คือภพภูมิเปรตแต่บุญกุศลที่เราทำอยู่ทุกวันนี้พระพุทธเจ้าบอกว่าเราสามารถที่จะรับผลบุญได้แม้ในภพภูมิของสัตว์เดรัจฉาน หรือภพภูมิของมนุษย์หรือแม้ในภพภูมิของเทวดาพระพุทธองค์ก็เลยตรัสต่อไปอีกว่าถ้าเราเองเนี่ยในขณะที่มีชีวิตอยู่ตอนเนี้ยที่เราทำบุญให้ทาน ถ้าเราเป็นคนที่ทุศีลคือไม่อยู่ในศีลในธรรมแต่เราให้ทานอย่างเช่นเราฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดโกหกพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อหรือเราเองเป็นคนที่มีความโลภอยากได้ของคนอื่นเรามีจิตคิดประทุษร้ายเรามีความเห็นผิดแต่เรายังให้ข้าวให้น้ำให้ยานพาหนะเรายังให้ดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์เรายังทำบุญทำทานอยู่ตลอดพระพุทธองค์ท่านตรัสว่าถ้าเราให้ทานแต่เราเป็นคนทุศีลนี้เมื่อตายไปก็จะไปเกิดเป็นช้างเป็นม้าเป็นโคเป็นสุนัขแต่ด้วยการที่เราให้ทานเนี่ยผลแห่งทานจะไปสำเร็จในภพภูมิของสัตว์เดรัจฉานเหมือนที่เราเห็นช้างเห็นม้าเห็นโคเห็นสุนัขบางตัวที่ได้ผลแห่งทานถูกดูแลอย่างดีถูกเลี้ยงอย่างดีมีอาหารการกินอย่างดีนั่นแหละคือผลแห่งทานที่เขาเคยทำไว้แต่เขาไม่ได้รักษาศีลจุดที่เราสังเกตที่พระเจ้าตรัสก็คือทุกๆบุญที่เราทำเนี่ยเราจะได้ผลเองแต่เวลาที่เราอุทิศบุญจากการที่เราทำบุญส่งไปให้ผู้อื่นก็จะได้ภพภูมิของเปรตไม่ถึงในภพภูมิของสัตว์เดรัจฉานแต่เราผู้ให้ถ้าเราตายจากภพภูมินี้แล้วไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานผลแห่งทานที่เราเคยทำเราจะได้เสวยเองเห็นไหมเพราะฉะนั้นทุกๆการให้ทานเนี่ยไม่ไร้ผลหรือถ้าเราเองเป็นผู้ที่ให้ทานด้วยและเป็นผู้ที่รักษาศีลด้วย เราเว้นขาดจากการฆ่าสัตว์เว้นขาดจากการลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามเราเว้นขาดจากการพูดโกหกพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อเราเว้นขาดเราไม่มีความโลภอยากได้ของคนอื่นเรา ไม่มีจิตคิดประทุษร้ายเรามีความเห็นถูกแล้วก็ให้ทานด้วยเราทำบุญให้ทานด้วยน้ำด้วยเครื่องนุ่งห่มยานพาหนะดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยหรือประทีปโคมไฟให้แก่สมณะหรือพราหมณ์พระพุทธองค์ท่านตรัสว่าการที่เราอยู่ในศีลในธรรมและให้ทานแบบนี้เมื่อตายไปก็มีโอกาสมาเกิดเป็นมนุษย์หรือไปเกิดเป็นเทวดาด้วยผลแห่งทานที่เราทำไว้ทุกๆวันถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์เราจะได้กามคุณ5อย่างดีคือได้รูปได้เสียงได้กลิ่นได้รสได้สัมผัสทางกายอย่างดีเราจะเกิดมาอุดมสมบูรณ์หรือเราเองทำบุญกุศลมากเรารักษาศีลประมาณยิ่งเราให้ทานประมาณยิ่งคือทำบุญมากก็อาจจะไปเกิดเป็นเทวดาและในภพภูมิของเทวดานั้นเราเองก็จะได้กามคุณ5ที่เป็นทิพย์ก็ดีกว่าของมนุษย์เป็นสภาวะที่เราสามารถรับผลบุญกุศลที่เราเคยทำได้แม้แต่ในภพภูมิของสัตว์เดรัจฉานแม้แต่ในภพภูมิของมนุษย์หรือแม้แต่ในภพภูมิของเทวดาที่เราสังเกตดูจากพระสูตรไม่มีในภพภูมิของสัตว์นรกพระเจ้าไม่ตรัสถึงว่าผู้ที่ตกลงไปในนรกนั้นจะได้เสวยผลแห่งทานเพราะอะไรเพราะในนรกนั้นพระพุทธเจ้าบอกว่ามีแต่ความทุกข์โดยส่วนเดียวไม่มีรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ที่น่ารักน่าใคร่เลยเพราะฉะนั้นในภพภูมิของสัตว์นรกจึงไม่มีในเรื่องของผลแห่งทานต้องไปชดใช้กรรมให้หมดพอชดใช้ในนรกหมดผลแห่งทานที่จะย้อนกลับมาเกิดเป็นมนุษย์มาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานจึงจะเสวยผลแห่งทานนั้นได้เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอย่าตกไปในนรกนะใช่ไหมทุกข์ทรมานเพราะว่าในภพภูมิของสัตว์นรกมีแต่ความทุกข์โดยส่วนเดียวในสัตว์เดรัจฉานก็สามารถที่จะรับได้ ในภพภูมิของเปรตก็สามารถที่จะรับผลแห่งทานได้จากการที่เราทำอุทิศส่งไปให้ญาติพี่น้อง ในภพภูมิของมนุษย์จากการที่เราเองทำเองก็สะสมบุญกุศลนี้มาเกิดก็ได้เสวยในภพภูมิของเทวดาก็เหมือนกันสามารถที่จะรับได้เพราะฉะนั้นหลายๆท่านเองที่ทำบุญอุทิศส่งไปให้ญาติพี่น้องจะได้รู้ว่าอ๋อที่เราทำบุญกุศลไปเนี่ยทุกๆวันเนี่ยมันไม่ไร้ผล